ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงาน Thailand Halal Assembly สองพันยี่สิบสี่ การประชุมวิชาการด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมฮาลาลนานาชาติ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ใหม่ๆ และนวัตกรรมในโลกฮาลาลให้กับมุสลิมด้วยกันเอง และผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมที่มีความสนใจในอุตสาหกรรมฮาลาล โดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ความไว้วางใจด้านฮาลาลผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล สอง เอ ไอ
งานวันนี้เนี่ยเราจัดเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด นะฮะภายใต้งาน Thailand Halal Assembly มีอีก สาม งานนะครับ เป็นงานเรื่องของ ฮาสิบ การประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์ฮาลาล การประชุมอุตสาหกรรม และก็พาณิชย์นะ แล้วก็เรื่องของการประชุมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันที่ สาม ก็เป็นการประชุมคณะทำงานนะของ สาม ประเทศ อินโดนีเซีย มาเลเซีย Thailand Golden Triangle นะครับ ในเรื่องของฮาลาล route เรื่องการท่องเที่ยวฮาลาล เพราะนั้นเนี่ยก็จะเป็น สาม ส่วนที่ดำเนินงาน คอนเซปต์ของงานปีนี้เป็นเรื่องของ Halal Trust ความไว้วางใจในเรื่องของฮาลาลนะครับ โดยที่เราใช้แนวทางที่เราเรียกกันว่า สอง เอ ไอ นะ สอง เอ ไอ นั้นเนี่ย เอ ไอ หนึ่งเนี่ยเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็คือ Artificial Intelligence นะฮะ หรือปัญญาประดิษฐ์ เราใช้ เอ ไอ ตัวนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับ และก่อนหน้านี้เนี่ยเรานำเอานักธุรกิจของประเทศไทยนะทางด้าน เอส เอ็ม อี เนี่ยไปเปิดตลาดในกลุ่มประเทศ จี ซี ซี และก็เอเชียกลางนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้ได้มานำเสนอในที่นี้แล้วก็อยากจะให้พวกเราได้ไป ร่วมนะรับชมช่วยการสนับสนุนด้วยครับ
ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ มากมายค่ะ รวมถึงโซน เอส เอ็ม อี ฮาลาล การจัดแสดงศักยภาพผู้ประกอบการในการนำเสนอผลิตภัณฑ์นวัตกรรม ที่ร่วมพัฒนาโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย